ที่ไลฟ์นี้แอดได้อัญเชิญเหรียญมงคลสำคัญนะครับทราบว่า FC หลายท่านอาจจะรู้จักนะหลายท่านก็ <coughs> ยังไม่รู้จักนะแต่โดยส่วนใหญ่จะรู้จักนะเพราะว่านี่คือเกจินะครับผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว แต่ว่าท่านก็ยังคงมีบุญญาบารมีอยู่ในพื้นที่หนองบัวนครสวรรค์หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดภาคกลางนะครับ <coughs> และทั่วประเทศไทยนะครับเซียนพระจะรู้จักคุ้นเคยกันดีนี่คือเหรียญสร้างศาลา100 ปีองค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะวัดฐานทหารห้วยด้วนหนองบัวนครสวรรค์ท่านเป็น <coughs> พระเกจิผู้ปลุกเสก F16 นะครับที่ออกรบชายแดนนะครับ <coughs> อยู่ในกล่องเดิมๆนะครับในกล่องเดิมๆกล่องสีเหลืองอ่อนๆนะครับออกไปทางขาวเปิดดูด้านในนะครับมีกำมะหยี่สีเขียวรองรับเหรียญอยู่และเหรียญนั้นนะครับแอดฉีกพลาสติกออกเฉยๆนะครับจริงๆเหรียญนี้ให้ประทับไว้ในกำมะหยี่สีเขียวแต่ว่าก็เพื่อป้องกันการขูดขีดการเก็บเหรียญนะครับทางวัดก็เลยทำซองพลาสติกใส่มานะครับเป็นเดิมๆนะครับเดิมๆจากทางวัดเหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะครับเสมา100 ปีสร้างศาลานะครับสร้างศาลา100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับเดี๋ยวให้ชมด้านในนะตัวรายละเอียดของเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงาประทับรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์นะอยู่ตรงกลางนะครับด้านบนไม่มีห่วงนะครับปิดนะครับปิดส่วนบนเหรียญนะครับมีเงานะครับทองแดงขัดเงานะครับมีองค์พญานาค2ด้านนะครับเสียนห้อยลงนะครับตามที่ FC เห็นนะครับตรงหางเกี่ยวกันนะครับอีสานเรียกว่านาเกี้ยวนะครับมีอักขระยันต์ด้านบนหลวงพ่อนะพลิกไปด้านหลังมีพลิกไปด้านหลังนะครับมีหนุมานนะครับเชิญธงออกรบนะครับเชิญธงออกรบประทับหลังพญาราชสีห์จะเรียกข้อความที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีตรงด้านซ้ายของเหรียญหรือด้านขวาของเหรียญก็ได้ถ้าเป็น FC นะครับต่อโค้ดวัดห้วยด้วนนะเห็นไหมครับรูปวัดห้วยด้วนด้านซ้ายด้านขวาของเหรียญนะครับต่อโค้ดหมายเลข104นะครับ104ตรงนี้นะครับชัดเจนมากจะเรียกข้อความหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับปุญญากาโมวัดทานอาหารห้วยด้วนหนองบัวนครสวรรค์นะด้านหลังก็ขัดเงาเป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่มากเดิมๆเลยนะครับสร้างปี63เหรียญนี้สร้างปี63นะครับเดี๋ยวจะนำใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันการขูด FC ท่านใดอยากจะ <coughs> บูชาอยากจะเช่าบูชาหลวงพ่อไปก็แจ้งที่แอดนะครับ 0847909452 หรือจะแอดไลน์ดีมาพูดคุยกันถามไถ่ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะได้แบ่งปันในราคา <coughs> แบ่งปันกันในราคาการแบ่งบูชานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ท่านจะได้ไปปกปักคุ้มครองบันดาลโชคลาภให้กับ FC นะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับเดี๋ยวจะทำเรื่อยๆนะครับบางทีก็อาจจะใช้ AI บ้างนะในทางช่องเรา present เรื่องต่างๆก็ฝากติดตามรับชมนะครับแล้วก็ท่านใดชอบบูชาเหรียญสำคัญไปทุกรายการนะครับพระเครื่องทุกรายการก็ขอให้ประสบความสุขสำเร็จสมหวังนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนานะครับทุกอย่างทุกประการนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ